กราบสบายดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen เมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง คือตอนนี้สาว Daen ก็สิลงไปขนข้าวเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นมัดเนาะ แม่แล้วก็ป้าลุงเนาะ เพิ่นมัดตอนนี้ แล้วก็สาว Daen สิลงไปขนข้าวเนาะพี่น้อง เพิ่นมัดข้าวที่โตเกียวแล้ววานนี่แหละเนาะพี่น้อง แล้วแหละ นาฟากนี้ยังแต่นาฟากห้วยเนาะ ยังไฮ่หนึ่ง แต่ยังบ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ มันยังเขียวอยู่ หลังจากที่เฮาขนแล้ว เฮาก็สิผาดเลยเนาะพี่น้อง นานี่ นาฟากเพิ่นเขาเจ้าก็อันนะ ผาดเนาะพี่น้อง ขนแล้วเริ่มหลายเลยพี่น้อง แถวนาแคมบ้านนี่แล้วบ่เลย ทางท่งก็ยังบางเจ้าเนาะ บางเจ้าก็แล้วแล้ว แม่ลุงป้าเนาะ เพิ่นมัด ดนก็ขับรถไถมาเลย ขนข้าวไปเนาะพี่น้อง ขนข้าวไปไว้อยู่ลานแล้วก็ผาดเลยมื้อนี้ นาฟากห้วยนะ สิได้ผาดเองเนาะพี่น้อง เพราะมันยังเหลือไฮ่เดียว ข้าวมันก็บ่หลาย ป้าเพิ่นว่ามันยังบ่สุกคัก มันยังเขียวอยู่ ก็เลยบ่ได้เกี่ยวเนาะ มื้อนี้อากาศหาเย็นเย็น มื้อนี้แบบลมพัดเนาะ เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาวแล้วเด้ แล้วก็มื้อนะคะเนาะ ลงมาเกี่ยวข้าวแบบตอนเช้าหา เอ้า เอ้า แบบมีแต่แดดจะบ่มีลม คันว่าตอนแลงมา เพราะว่าแบบลงไปมัดข้าว เพราะว่ามัดข้าวปบฝนเนาะพี่น้อง เดินแปลงทางเนาะ เพิ่นสะโลดลง เพิ่นเอาลงทางหมุงคันนาต่ำๆ เนาะพี่น้อง ถ้าคันนาสูงนี่เอาลงบ่ได้ คอรถไถมันสิคาเนาะ แล้วมันสิบ่ไป ถ้าลงบ่ถืกท่านี่ก็บ่ไป รถไถก็มันก็สิคา เพราะว่าคอมันต่ำเนาะ เด้อค่ะอะไร ปรับ ปรับค่ะ ปรับพี่น้อง ค่ะ บ่โดน ตอนนี้ก็เปลี่ยนทางไปใหม่นะพี่น้อง ในนี้ค่ะ คันนามันสูงแล้วมันลงบ่ได้ เลยสิไปลงทางพุ้น ข้าวยังเหลือไฮ่เดียว ที่ยังบ่ทันได้ขนเนาะ เพราะว่าเกี่ยวตอนเช้าวานนี้ แล้วก็ปะให้มันได้คืนหนึ่ง แบบให้ข้าวมันแห้งคักๆ เฮาจั่งมามัดเนาะพี่น้อง เฮามาลุ้นกันนะพี่น้องว่า เฮาปั่นข้าวฮอบสองนี่สิได้จักสอบเนาะ อันนี้ก็สิลงแพแยง ยิ้มหัวโลกกำลังเนาะ
จัดให้มันเป็นระเบียบเด้อ
เรื่องให้มันเป็นระเบียบนะพี่น้อง มันจึงได้หลาย จัดเป็นระเบียบ จัดเป็นระเบียบ บ่เอาลงไปแล้วกะมันก็ลงง่าย
แต่นายังบ่ได้แล้ว ยังอีกสายห้วยเนาะพี่น้อง แต่ข้าวยังบ่ได้สุก Daen เป็นผู้ขับเนาะพี่น้อง แต่รถสี่เกียร์เพิ่นขับง่ายเพิ่นว่า
รางรถไถนี่มันสิใส่บ่ได้หลายเนาะ มันยาว มันบ่มีหาทางข้างเนาะ แม่ไปตามหลังรถนะพี่น้อง ย่านรถคาแล้วเพิ่นสิโยก เพราะว่านานี่มันเป็นตมน้ำเนาะ เพราะว่าฝนตก หากะเซาได้มื้อหนึ่งแล้วก็ลงมาเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง แล้วก็ดินมันยังหล่มอยู่ เพิ่นไปโยก ตกแล้ว ข้าวตกแล้ว เฮาก็สิไปขนใส่ลานพุ้นเนาะ ขนแล้ว แล้วก็สิมาผาด
เ
นาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาขนข้าวหว่างเช้านี้ก็แล้วแล้วเนาะ เฮาก็ขึ้นมา สิมากินข้าวแล้วก็ถ้ารถหัวผาดเขาเจ้ามาผาดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เจ้าของหัวผาดเพิ่นก็มาผาดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ผาดแล้วเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ ລຸງເພິ່ນກະຂົນມາເນາະ ກັບຄົນງານຫັ້ນແຫຼະ ຄົນງານທີ່ມາຫັ້ນ ເພິ່ນກະຂົນເນາະ ລູກເພິ່ນກະຂົນຊ່ອຍ. ອາດຊິໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຫົວຜາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແດນບໍ່ໄດ້ຖືໄມມາເນາະ ເພາະວ່າໄມສາວແດນເປັນໄມສາຍ ແລ້ວກະຢ້ານມັນຂອງກັບອັນນັ້ນອັນນີ້ ແລ້ວມັນຊິຍາກ. ແມ່ເພິ່ນເວົ້າຫຍັງພີ່ນ້ອງ ສາວແດນຍັງບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ. ເຂົ້າຊຸດນີ້ງາມເນາະ ເຂົ້າຊຸດນີ້ມິດງາມເນາະ. ມັນລົມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນກໍຊ່ອຍກັນນະພີ່ນ້ອງ ສອງກອງເຂົ້າເນາະ. ອັນນີ້ກອງໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍກອງໜຶ່ງ.
ມີແຕ່ດອກຫຍ້າ ດອກຫຍ້າ
ມັນແກ່ເຂົ້າ
มามัน เรา อย่ามันล่ม
ตัวกองใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ลงลงมาแล้ว <laughs> มันใหญ่โพดเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็หาเอา ข่าวเนาะ หรือว่าอีด้านนั่นแหละพี่น้องมาใส่ ลูกใส่จะหมด ข้าวเที่ยงนี่ก็ขึ้นไป ผ่านอีกนะพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องค่ะยังบ่แล้วคักบ่ได้ยังหน้าผักหวย ฮะ
ผ่านมือ ป้าว่าคนผ่าน
ลูกเคยอายย่า ยอขึ้นไปผ่าแล้วพี่น้องแล้วแหละ หน้าผาเนี่ยยังหน้าให้นางหน้าผาควย เขาก็มีแต่ดอกดิ
เขาก็มีแต่ดอก
ดอกเขา
ดอกไม้แล้วพี่น้อง
ไล่มาดูแดน
นับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หน้ามัน ที่ผมเอิงนี่ได้ที่เจ็ดสอบ
17
หกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 15 16
ที่แล้วเด้
7 กับ
17 สอบกับ
สองพังบ่
ทางบ่
นี่ก็หมด
ทางป้าย ทางสองเต็ม
ไปไล่ไปได้เกาะ
17สอบ ทางใต้
ไอ้เอาเด้อข่าวมืดแล้วยังตอนในหัวสิผัดมือเอา
หน้ามืดถงได้ 40 สอบพิการเนี่ยได้160ปีนี้
เฮ็ดใกล้ไปกะผ่านให้แน่
พออยู่บ้านมือเอาหัวกายไปบ้านไอ้เนี่ย
บ่ได้ฮอดป้ายมาสับ
เนี่ยมาแล้ว
ยังเป็นหน้าผักหวย
ฟังกับคักแล้วอ่ะ
17 กับทางคง
สิบ้านมือเอามันเหลือหามันกายไปกับพัน
เสียค่าหัวผาดอะนะ สอบหนึ่งกับปั้นกันคนละได้ก็
รถบ้านอื่นบ่มีนิดหน่อย
บ่แม่ให้เอาเท่าไรแม่เขานี่แม่เฮา
เอามาเจ้า
บ่แม่
17สอบเอาสอบหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
เพิ่นเอาสอบหนึ่งแล้วก็เฮาก็ปั้นกันเฮาหกสอบบ่ปอกเจ็ดสอบบ่แม่นบ่
บ่แมนหกบ่แมนเจ็ดเขาผูกได้ในหาซองเนี่ย
เออ เขาปลูกซองก็ยังเหลือ14
ก็ผู้ละ
คนละเจ็ดสอบอ่ะ
เจ็ด
เฮาก็ปั้นกันคนละหกสอบเหมือนกัน อ่ะเฮ้ย
แล้วแต่ชอบเดียวได้หนังเลย รอแดงตีนมันอ่อน
ติดรถอ่อนนะพี่น้องในสอบเดียว
ใช่โลดใช่โลด
เจ้าของหาเพิ่นบ่ได้มาเปิดหาพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังโซ แล้วแล้วแต่บ่แล้วคักยังหน้าผาควย สุกได้สอบเดียวนะพี่น้องติดรถมันอ่อน
บ่มีรถไทยไทยอายเอาขึ้น หน้าโขง ก็เลยกระสุกเมื่อเฮือน
แล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็ผ่านเข้าแล้วเนาะเขาผ่านมื้อนี้ค่ะได้17สอบแล้วก็ให้ค่าหัวผ่านฮะ สอบหนึ่งเนาะเพิ่นเอาแล้วก็หักข้าวปลูกอีก2สอบก็พอดีเหลือ14สอบแล้วก็ปั้นกันคนละ7สอบนะพี่น้องหน้ามืดธงหารวมทั้งหมดได้40สอบนะพี่น้องปีกายนี่หาได้160ปีนี้หาได้40สอบบ่ได้ฮอดป้ายมาซะนะพี่น้องยังหน้าอยู่ไห้หนึ่งเนาะดิมเนาะ หน้าทางใด
ตาทั้งหัว
หน้าทางหัวพี่น้องพี่น้องว่าสิเกี่ยวแต่ก็บ่ได้เกี่ยวนะเพราะว่าข้าวมันยังเคี้ยวอยู่แล้วก็เลยว่าเอ้ยถ้ามันสุกคักๆจังสิเกี่ยวอีเนาะพี่น้อง แล้วก็ป้าเพิ่นว่าสิผาดเองแต่ว่าเจ้าของหัวผาดเพิ่นว่า สิเที่ยวมาเที่ยวไปอยู่แถวทางในคันเห็นก็สิผาดให้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ขามมาอยู่ในกองเพียง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาว Daen เมืองชนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย